ตอนนี้ 15 คิวเวอร์อันนี้ผมเป็นบอสแมพหรือเปล่าใน map นี้จากชุดใหม่ของชุดแห่งโคโนฮะประกายสีทองเป็นไงล่ะผมทอง หรือว่าในหนังมองกุลวะ <laughs> ไม่รู้ว่าใส่ชุดนี้ดูเหมือนผมจะโหดขึ้น และวันนี้ผมจะมาสุ่มชุดที่สามารถแปลงร่างได้ในเกมเว้ยคุณดู นี่โคตรเจ๋ง แต่เดี๋ยวนี้ทำไม Free Fire มันเอา skin ของชุดต่างๆ แฟชั่นนู่นนี่นั่นเข้ามาเยอะจังอะตังจะหมดแล้วเนี่ย ยังไงก็พี่ก็จะสุ่มเอาเพราะว่าชุดนี้มันเท่ไงคนดูมันสามารถแปลงร่างในเกมได้เว้ยมาดูกันว่าผมเนี่ยจะหมดกี่เพชรนะครับคุณดูฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยการกระทืบคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยนะครับและ1ติดตามใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับไปมาดูกันรอบแรกของเราหมุนไปเลย10 ครั้งได้แน่นอนนี่ไงมันจะหลอกล่อเราให้เราได้1เพชรเอ้ยไม่ใช่1โทเค็นนะครับไปกดรัวๆเลยลักกันนะฮะคุณดูอันที่2ง่ายครับมันจะยากตอนที่4กับ5นะฮะผมว่านะทุกคนก็น่าจะเป็นกันนะครับมันเกลืออยู่แล้วก็จะได้ของอ่ะเกลือจัดนะครับโอเคสุ่มไปรัวๆนะฮะเฮ้ยได้3อันแล้วว่าเป็นไงออกง่ายใช่ไหม อัน4 5ละคอยดูเฮ้ยอันนี้หน้ากากนะครับได้มาเป็นตีเรียบร้อยเอาโหเท่จัดไปครับสวมใส่เลย อ่ะลุยกันต่อโอ้โห อันนี้ก็ใส่ไปเลยละกันนะครับได้อะไร กล่องศพ ต่อไปเลยละกันไปลุยฮะลุยรัวๆเฮ้ย นี่อันที่4ออกมาแล้วว้าวกดไปอีกเลยละกันจะออกหรือเปล่าฮึบ ฮึบ เฮ้ยออกดิเฮ้ยไม่ออกเลยเหรอโอ้โหยากจังวะ โอ้โหเฮ้ยนี่ไงมาเป็นที่เรียบร้อยได้มาแล้ว กดเอาปืนก่อนละกันนะครับ แล้วก็ชุดอันสุดท้าย โอ้โห ได้มาแล้วเว้ย ฮ่า สวยจัด เป็นไงล่ะคนดูชอบไหมชอบก็คอมเมนต์มานะครับเอาละครับเพชรทั้งหมดที่เราเสียไปก็คือ 3,972 เพชรนะครับคนดูถือว่าค่อนข้างเยอะนะฮะเดี๋ยวเข้าไปเล่นให้น้องๆได้ดูกันเลยว่าแฟชั่นตัวเนี้ยมันเท่จริงหรือเปล่าในเกมอ่ะ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมเราลงที่พีซเลยละกัน พีซเนี่ยคือยอดฮิตของวัยรุ่น Free Fire ณก่อนๆไม่รู้ว่าตอนนี้ฮิตอยู่หรือเปล่าแต่เหมือนว่าจะฮิตนะครับคนเยอะจัดดูสิลงเป็นคู่ส่วนผมมาคนเดียวไงประเด็นนะไม่ได้กลัวหรอกครับ ดูชุดก็งั้นๆนะครับถ้ายังไม่แปลงร่างนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่มีเวลาแปลงร่างต้องจัดการไอ้พวกนี้ก่อนนะครับไหนจ๊ะเอ้ยเจอแล้ว1 2 3งัดหัวไป1ทีเป็นไงน้องๆโอ้โหโคตรคมอ่ะโอ้โหฝีมือมันตึงเกินนะโจเซ่ก็ต้องระวังหน้าระวังหลังนะครับเพราะว่าเรามาคนเดียวไง คนเดียวโดดเดี่ยว เฮ้ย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 จะไปเก็บของไอ้นี่จะไปเก็บของเรียบร้อยตายโง่ๆเลยเฮ้ยมีคนข้างบนมีคนข้างบนอ้าวจะยิงอะไรอ่ะจะยิงอะไรอ่ะจะยิงอะไรอ่ะแตกแล้วนะเออเรียบร้อยเอ้าเก็บของไม่ดูตาม้าตาเรือเลยเหรอยิงตูดไปเป็นไงล่ะมึง เอ้า มาเก็บของอีกแล้วไม่เห็นหรอครับโอ้วืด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 โอ้โหมึงไม่เห็นเหรอเอาจริงเก็บของไม่ดูอะไรเลยเหรอโอ้โหเด็กสมัยเนี้ยมัวแต่เก็บของเป็นไงล่ะ ไปนอนซะโอ้โหแค่เริ่มต้นเกมมาผมก็ได้4คิวแล้วคุณดู ว้า บ้า มันก็ตึงโพดเฮ้ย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 แน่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 กูเห็นมึงนะกูเห็นมึงนะกูเห็นมึงนะโอ้โห ใจเย็นใจเย็นครับลูกพี่ใจเย็นครับอยากเจอสเต็ปนอนไหม <laughs> เป็นไงล่ะสเต็ปนอนอ่ะเออโคตรเจ๋งเออเอาดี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 ใครเคยใช้สเต็ปนอนบ้างคอมเมนต์บอกพี่ด้วยส่วนผมก็ใช้อยู่ตลอดนะครับในขณะนี้ผมจะได้เวลาแปลงร่างแล้วไม่โอ้โห โคตรเท่เวอร์ดูสิ ว้าวเป็นประกายแสงสีทองแห่งโคโนฮะ <laughs> เดี๋ยวแปลงร่างใหม่เลยแล้วกันนะครับ ฮึบ ทุกคนดูเอามันเท่ขนาดไหนว้าว โคตรเท่น้องๆคงจะชอบกันชุดแบบนี้เราชื่อของก่อนละกันเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นจะยิงใครอ่ะเดินมาแบบนี้ก็ล่วงสิครับน้องชายไม่ต้องงัดหัวหรอกครับ ยิงตูดไป <laughs> ส่งไปเกิดใหม่เลยละกันเฮ้ยมีคนนะน่ะเอ้าเดินไม่ดูตามาตาเรือเลยอ่ะ อะไรเนี่ยคือ Free Fire เดี๋ยวนี้ ระบบเกมมันไม่รู้ว่า มันมีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างนะครับพี่ก็ยังไม่ได้รู้ข้อมูลสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเพิ่งกลับมาเล่น 2-3 ตาเองนะครับแน่นอนว่า <laughs> การกลับมาครั้งนี้คิดถึงน้องๆไงในYouTube นะครับอึ๊บอึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ โอ้ตายแล้วเหรออุ๊ยยิงหัวอีกแล้วไม่อยากยิงหัวเลยอ่ะมันตึงเกินโพด <laughs> เหมือนจะมีคนเดินมาหลงหน้าลงหลังมาหรือเปล่านี่ เอาโดนหัวอีกแล้ว เบื่อเกินว่ะโดนง่ายเกินเดี๋ยวนี้ปรับมาใหม่แล้วเหรอ Free Fire แบบยิงหัวง่ายขึ้นเหรอครับ ไม่อยากยิงหัวเลยอ่ะอยากยิงตัวครับ เฮ้ย วิ่งอะไรนะน้องน้องวิ่งอะไรน้องน้องวิ่งอะไรน้องวิ่งอะไรเอ้าน้องดีดีตายแล้วเหรอล่วงแล้วนะน่าอุ้ย ฮึบ โอ้ยของไม่มีอะไรเลยเหรอเกินไปเปล่าเฮ้ย เหมือนมีคนวิ่งอยู่กลางเดิน เอางัดหัวไม่ดูเนี่ยเอา หัวอีกแล้วอุ้ยคมเกินลูกพี่ เดี๋ยวต่อไปพี่ก็จะไปเล่นในมือถือนะครับคุณดูโอ้ไปซ้อมในมือถือก่อนละกันเพราะว่ากดในคอมมันค่อนข้างจะโหดเกินไปอะวัยรุ่น แต่ว่าเรื่องมือถือเนี่ยไฮไลท์พี่ น่าจะไม่เก่งนะผมว่าแต่ก็พอได้อยู่ <laughs> พอดูถูได้ไถไงคุณดู เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ยิงมาจากตรงไหนเฮ้ยกล้ายิงเข้าหรอกล้ายิงเข้าหรอกล้ายิงเข้าเอ้ายังไม่ทำอะไรเลยตายซะแล้ว Free Fire เดี๋ยวนี้ทำไมคนเล่น ไม่ตึงมือเลยวะมีคนวิ่งมาข้างล่างแบบนี้ เอา โอ้โห วัยรุ่นแบบนี้ไม่ต้องรีรอครับชาร์จเลยครับ มาดิ มาครับดูจังหวะนี้นะน้องๆดูเอาว่าคนตึงมันชาร์จยังไงนะครับฮึบนี่ตั้งไอ้บอกไปเอาไม่เห็นนะไม่เห็นนะเอ้าหัวแตกวู้ฮู้ล่วงไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อนมันอุ้ยเจ็บอยู่เด้อนี่ซ้ำไปก่อนละกันกลัวไม่ได้คิวไง <laughs> แป๊บหนึ่งพันเลือดแป๊บนี่ซ้ำกลับมาซ้ำ พันเลือดไม่สนละ เอาเป็นว่า เพื่อนมันน่าจะไปซุปนะครับคุณดูหรือว่ายังไงไม่รู้ มาดิ โอ้ยโอ้ยเกือบตายเฮ้ยเพิ่มเลือดก่อนลืมไปเมื่อกี้ลืมไปใจมันนักสู้ไงมันก็เลยอยากบวกลืมพันเลือดเลยแต่ว่าเราต้องอ้อมไปนะครับคุณดูเพราะว่ามันอยู่ในบ้านนี้ต้องอ้อมไปแต่เรามีไอวอลเยอะไงไม่กลัวหรอกครับยิงมาเลยแต่กูก็ตั้งไอวอลใส่ เรื่องอ้อมอ่ะไว้ใช้กับคนอ่อนละกันส่วนผม ไม่ต้ององไม่ต้องอ้อมนะครับใส่เลยนี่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 เป็นไงล่ะชาร์จเลยตอนนี้มันกำลัง เพิ่มเลือดอยู่นะครับ เราชาร์จเลยเราชาร์จเลยไม่กลัวหรอกครับน้องชายมาดิยิงไม่ได้แล้วรอบนี้แต่ว่าเราเสี่ยงนะเราขึ้นไปข้างบนเนี่ยคุณดูเราเสี่ยงจัดๆนะครับถ้าว่าขึ้นไปข้างบนเราโดนชาร์จก็จบนะครับเดี๋ยวดูก่อนละกันนั่นแน่จะไปซุปเพื่อนกูว่าแล้วไม่ได้ยินเสียง ถือว่าเซนส์เราดีนะครับเพราะว่ารู้ไงรู้เทคนิค เพราะว่าเรามามันก็ต้องวิ่งไปซุปเพื่อนมันไม่กล้าบวกกับเราเพราะว่าเราตึงเกิน <laughs> โมไปสุดเกม เอาละครับจังหวะนี้ ฮึบโดดมาปั๊บปั๊บปังปังโอ้โหโอ้โหปังปังปังโอ้โหโอ้ยวืดวืดกูวืดแป๊บนึงแป๊บนึงลนครับ โอกาสนี้แก้ตัวไม่ได้ครับน้องชาย เอายิงพลาดอีกกู ตายสักทีโอ้คิดว่าจะเก่งกว่านี้เกือบเอาพี่ลงนะครับเมื่อกี้พี่วืดเยอะนะ มันโดดอยู่ตรงไหนเนาะเพื่อนมันเนาะมันน่าจะซุปทันนะครับแต่ผมก็ มาไม่ทันนะมาซุปเพื่อนแต่ไม่เป็นไรครับเก็บคิวทีหลังก็ได้ เพื่อนมันลงตรงนี้หรือเปล่าไม่มีครับพอดูโอเคหาซื้อของก่อนละกันว่ามีอะไรบ้างให้น่าซื้อให้น่าใช้ โอเคประมาณนี้นะครับคุณดูมา แล้วก็ไปจัดการเพื่อนมันก่อนละกันนะครับไม่ต้องให้มันเกิดหรอกตอนนี้18คิวเวอร์อันนี้ผมเป็นบอสแมพหรือเปล่าในแมปนี้จากชุดใหม่ของชุดแห่งโคโนฮะประกายสีทองเป็นไงล่ะผมทองหรือว่าในหนังมอกุลวะ <laughs> ไม่รู้ว่าใส่ชุดนี้ดูเหมือนผมจะโหดขึ้นตอนนี้เราก็ต้องหาคนไปนะครับคุณดูข้างล่างนี้มีเป้าอ้าวคู่บ่าวสาวกำลังสวีทกันอุ๊ยอุ๊ยทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะเอาไม่ตั้งไอ้วออีกอ่ะล่วงซะแล้ว บ่าวสาวกำลังสวีทกันมาด้วยกัน คุณคิดว่าคุณจะสวีทตรงนี้ได้หรอครับมันไม่ใช่นะครับยังเหลืออีกคนหนึ่งนะครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นเพื่อนของไอ้ที่มันซุปเมื่อกี้นี่แหละ อันนั้นไงเจอแล้วอันนั้นไงเจอแล้วอุ้ยเจ็บนะ เราชาร์จเลยแล้วกันนะครับรอบนี้มาวัดกันว่า ใครจะเป็นผู้รอดหรือกูจะล่วง เอาละเอาละเอาละคราวนี้ฮึบโดดมาปั๊บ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 เอาแล้วเอาแล้วฮึบอุ้ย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 ชาร์จต่อหน้าเลยเหรอโอ้โหยิงหัวปิดท้าย ฮ่า เป็นบอสแมปจริงๆด้วย ง่ายเกินนะคุณดูเป็นไงชุดใหม่ใส่แล้วส่งพลังครับเล่นเก่งขึ้น 100% เลยโอ้โหเมื่อกี้ก็เก็บไป18คิวซิวๆนะครับเป็นไงสำหรับชุดใหม่น้องๆคิดว่าเท่ไหมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับคุณดูและกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ได้นะครับใครที่อยากดูคลิปต่อไปก็นี่เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้เลยละกัน บ๊ายบายนะครับวัยรุ่นซาฟีไฟจ้อแจ๊ทั้งหลายบ๊ายบายครับ